ปตท.พลังที่ยั่งยืน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการ Wake Up Thailand นะครับพบกันอีกครั้งที่นี่ทาง Voice TV ตื่นมารับอาหารเปิดมุมมองใหม่ๆนะครับสวัสดีครับอาจารย์
ครับ
สวัสดีครับ
วิโรจน์อาจารย์พิชครับ
สวัสดีครับ
ก็มีหลายๆเรื่องนะครับที่น่าพูดคุยติดตามกันในวันนี้นะครับ
ครับ
เมื่อวานนี้ก็ได้ดูช่วงที่มีการ นับคะแนนเสียงการเลือกตั้ง ใน เขตดอนเมืองนะฮะของกรุงเทพมหานคร
ครับ
ก็ น่าสนใจว่า
ลุ้นไหมฮะ
กลายเป็นต้องลุ้นกันนะฮะเพราะว่าไม่เป็นไปตามที่มีการคาดหมายนะฮะไม่ว่าคุณจะถามใครก่อนเลือกตั้ง
ครับ
ตอน
มันก็มีหลายข้อมูลไง
อืม
ใช่ไหมมันอาจจะเป็นไปตามผลโพล
ครับ
ใช่ไหมผลโพลบอกโพลคราวนี้บอกถูกว่า คุณอี้แทนคุณชนะ
อีชนะ
ที่อย่างนี้บอกถูกคือ
ทีนี้บอกถูก
ถามคุณแทนคุณตอนนั้นที่มาให้สัมภาษณ์ในรายการนี้คุณแทนคุณยังบอกเราเลยว่าเขาเป็นรอง เขาบอกว่าเพื่อไทย ถือไพ่เหนือกว่าเขาเห็นด้วย
แน่นอนก็ด้วยความที่เรามีสสอยู่ในพื้นที่มายาวนานนะฮะแล้วก็ที่ผ่านมา 37ปีเนี่ย
37 ปี
พรรคประชาธิปัตย์ไม่เคยเจาะพื้นที่ของดอนเมืองได้
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องประเมินตัวเองว่า ด้อยกว่านะครับแต่ก็ต้องยอมรับฮะผมคิดว่าปัจจัยหลักเลยก็คือการลงพื้นที่ตลอด
ครับ
ในระยะเวลา2ปีเนี่ยเป็นตัว สำคัญนะฮะที่ทำให้ประสบความสำเร็จ
ครับ
นะครับ
คะแนนเสียงออกมาเนี่ยปรากฏว่าเฉือนกันอยู่ประมาณ 2,000 คะแนนนะครับถ้ามาสรุปคะแนนเสียงจากเมื่อวานนี้เนี่ยนะฮะเลือกตั้งเขต
ครับ ฮะ
12 เขตดอนเมืองเนี่ย
ครับ
ที่ 32,710 คะแนนนะครับสำหรับคุณอี้แทนคุณจิตอิสระนะครับผู้สมัครเบอร์ 8 นะฮะ คุณแซมยุรนันท์ภมรมนตรีเบอร์ 9 เนี่ยตามมาอยู่ที่ 30,624 คะแนน เสร็จแล้วก็มีท่านอื่นๆนะฮะมีจากพรรคทวงคืนผืนป่าประเทศไทย จาก แคนดิเดตอิสระแต่ว่า โดยรวมดูทั้งหมดเนี่ยไม่มีอิสระมีพรรคการเมืองเล็กๆนะฮะพรรคเสรีนิยมพรรคพลังสหกรณ์
ครับ
ด้านบนชัดเจนนะฮะว่าตัวเลขห่างกันอยู่แค่
ประมาณ 2,100 เศษ
2,000 กว่าคะแนนเอง
ครับ ตัวนี้น่าสนใจมากครับคะแนนตรงนี้เพราะว่า
ครับ
เป็นคะแนนที่ถามว่าทิ้งไหมทิ้งนะฮะเพราะว่า
ครับ
นี่เราต้องกล้าพูดในความจริงนะฮะดูสิฮะว่าถ้าเอา600เอา273บวกกัน
มารวมกัน
ก็ไม่ได้จะคือ3คนนี้ไม่ได้เป็นเสียงที่มาแยกทำให้เพื่อไทยแพ้นะฮะ
ครับ
อืม
อันนี้มันชัดเจนอยู่แล้วอย่างทวงคืนผืนป่านี่ไม่น่าจะเป็นกลุ่มเดียวกับเพื่อไทย
ฮะ
ครับ
ครับ
นะครับและ2กลุ่มหลังนี่ก็เป็นกลุ่มเล็กกลุ่มน้อยนะฮะคือ
ครับ
ไม่ได้มีใครมาตัดคะแนนไม่ได้มีเบอร์ที่3เลย
อืม คือเป็นความพ่ายแพ้ของเพื่อไทยแล้วก็คุณแซม
นะครับ ต้องยอมรับนะ
ครับ
ครับ
โดยที่ไม่ได้มี ปัจจัยอื่น คุณแซมยุรนันท์ภมรมนตรีก็ แถลงยอมรับ
ครับ
ผลการเลือกตั้งในครั้งนี้
ครับ
ครับ
นะครับแล้วก็หลายสื่อก็รายงานว่าเหตุผลหลัก
โดย
ครับ
ที่คุณแซมบอกที่พ่ายแพ้ก็คือ
เวลาน้อยไป
มีเวลาลงพื้นที่น้อย
ครับ
แต่ทีนี้มันก็พูดยากนะครับมันจริงหรือเปล่า
นะครับนั่น
อืม
นะครับดูข้อมูลเก่าบางตัวอย่างเงี้ยอย่างข้อมูลที่ทีมงานส่งมาให้นะครับ3 มีนา 2556เลือกตั้งผู้ว่านะครับอาจารย์สุขุมพันธ์กับพงศทัศน์เนี่ยนะครับพงศพัฒน์เนี่ยนะครับเพื่อไทยชนะ 40,000 นะฮะ
โอ้โห
อืม
40,000 นะครับอาจารย์สุขุมพันธ์ได้ 28,000นะครับชนะทิ้งกันประมาณ
อืม
12,000 นะฮะ
ครับ
อืม
10,000หายไปไหน
ครับ
อืม
อันนี้คือประเด็นมากเลยจะถามว่าคุณพงศพัฒน์ลงพื้นที่หรือเปล่า
อืม อันนี้น่าสนใจ อืมลงไหม
ลงเท่ากับ
อืม
ลง
ที่คุณแซมลงหรือเปล่า
ฮะ
ใช่ไหมครับหายไป10,000นะครับปี54นะครับเลือกตั้งใหญ่นะครับคุณการุณนะครับคุณการุณได้
อืม
38,000 คุณแทนคุณได้ 30,000
อืมห่างกันประมาณ
อืม
ประเด็นอยู่ที่คุณแทนคุณเนี่ยตัวเลขเท่าเดิมตัวเลขคุณแทนคุณเพิ่มมาประมาณ
8,000 อืม
1,000 กว่าเสียงเอง
อืม
นะครับแต่ว่าตัวเลขเพื่อไทยลดไปไหน
ครับ
อืม
แต่
ต้องมองอย่างนี้อย่าไปมองประชาธิปัตย์อย่างเดียวต้องมองว่าตัวเลขเพื่อไทยลดไปไหน
ครับ แต่ทีนี้อาจจะมี
ครับ
เรื่องเกี่ยวกับผู้ที่มาลงคะแนนเสียงด้วยนะครับซึ่งความเขาตั้งใจว่าคนน่าจะมาลงคะแนนเสียงเกิน
ครับ ครับ
70% แต่ว่ารอบนี้มีคนมาลงคะแนนเสียงเพียงแค่ 61.18% เท่านั้นเอง
นั่นไง
จากคนที่มาลงทั้งหมด มีสิทธิ์นะฮะเลือกตั้ง 108,000 กว่าคนเนี่ยนะครับก็มีคนมาลงคะแนนเพียงแค่
ครับ
66,373 อันนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งซึ่งน่าสนใจซึ่ง
คือ
ครับ
อาจารย์วิโรจน์พูดมาก็คือตัวเลขฐานของฝ่ายเพื่อไทยไม่ได้ออกมาเต็มที่
ไม่ได้ออกมา เต็มที่
นั่นไงทำไม
ครับ
อืม
นะครับแล้วก็ เช็คข้อมูลดูเนี่ยไอ้ข้อมูลที่บอกว่าคะแนนสวิงไปมาเนี่ยนะครับ
ครับ
มันเกิดจากถ้าถามในทีมงานบางฝ่ายเนี่ยเขาก็บอกว่า มันมีลักษณะของundecided voter หมายความว่ายังไม่เลือก
อืม ครับ
จนนาทีสุดท้ายเนี่ย
ครับ
มันกลายเป็นคือเราไปรู้สึกว่าดอนเมืองยังไงก็ชนะ
อืม
แล้วความคนเนี่ยนิ่งใช่ไหมฮะดูตัวเลขเนี่ยมันเป็นตัวเลขที่ลดแน่นอนนะฮะ
ครับ
คุณการุณเนี่ยลดคือตัวเลขหายไปในยุคคุณการุณเนี่ย
อืม
8,000
ฮะ
อืม
ในขณะที่สมัยคุณพงศพันธ์อันนี้เนี่ย มันโยงกับอะไรบ้างต้องดูนะครับอันนี้ถ้า
อืม
ครับ
เราไม่ได้ไปพูดถึง ในเรื่องของการทุจริตเลือกตั้งนะครับซึ่งยังไม่มีการกล่าวหากันนะครับ
อืม
อืม
ประเด็นถ้าสมมุติว่ามันเป็นการวัดคะแนนเสียง
อืม
ความนิยมที่มีต่อรัฐบาลเนี่ย
อืม
นะครับเพราะว่าทุกคนลงหมด
อืม
นะครับ
ครับ
อันนี้ก็ต
คือ้
องดูนะฮะ
ฮะคุณองอาจคล้ามไพบูลย์เนี่ยนะฮะ
ครับ
เมื่อวานนี้เขาบอกว่าความสำเร็จในครั้งนี้เกิดขึ้นเพราะการลงพื้นที่พบประชาชนอย่างหนักของผู้สมัครนะฮะรวมทั้งการร่วมแรงร่วมใจของบุคลากรภายในพรรคไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าพรรคนะฮะหรือสกสขสาขาของพรรคที่ช่วยรวมพลังให้ผลการเลือกตั้งออกมาแล้วเขาก็ถือว่านี่เป็นความภาคภูมิใจนี่เป็นชัยชนะเนี่ย สำหรับคุณแทนคุณเนี่ยเวลาคุณชนะในเขตที่คุณปกติคุณไม่ต้องชนะเนี่ยนะฮะคือเป็นของอีกฝ่ายเนี่ย
ครับ
คุณเดินเข้าไปในพรรคด้วยความภาคภูมิใจเลยนะ
ใช่ใช่อันนี้คุณแทนคุณต้องได้รับ
คือการ
รางวัลใหญ่ของพรรคประชาธิปัตย์
อืม
คือเพราะว่าเวลาคุณเข้าไปในพรรคไหนเนี่ยแล้วคุณถูกส่งลงในเขตที่ชนะได้อยู่แล้วเนี่ยมันไม่ค่อยท้าทายไง
แน่นอนนะ
อืม
ว่ามีคนช่วยเยอะที่รักษาฐานเดิมไว้แต่ว่าคุณลงในเขตที่คนคิดว่าคุณจะแพ้เนี่ย
อืม
37 ปีไม่เคยได้เนี่ยแล้วคุณชนะนี่คุณเดินเข้าไปในพรรคนี่คุณเชิดหน้าชูตาตนเองได้เลยนะ
เชิดหน้าชูตาเลย ครับ
มันเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากคือคุณไปเปลี่ยนเกมในพื้นที่ของอีกฝ่าย
แต่ก็ไม่แน่ของแบบนี้ในระบอบการเมืองแบบประชาธิปไตยทีนี้มันก็ต้องอยู่ที่ว่าคุณอี้สามารถที่จะ deliver ได้ไหมใน 4 ปีที่จะถึงถ้าไม่มีการยุบสภาหรือว่าเลือกตั้งใหม่คงสัก2
อืม
ปีอะไรประมาณนี้นะฮะจะ
ทีนี้
deliver ได้หรือเปล่า
ทีนี้มัน
อันนี้เป็นคำถามใหญ่สำหรับผม
ผมขอต่อตรงนี้ ผมขอต่อหน่อยผมรู้สึกว่า มันมีหลายมุมที่มองได้เช่น พรรคประชาธิปัตย์พูดว่าการลงพื้นที่อย่างหนักเนี่ย
อืม
เป็นเงื่อนไขที่ทำให้ตัวเองชนะ
อืม
ถ้าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงเนี่ย มันก็แสดงว่า พรรคประชาธิปัตย์ต้องยอมรับ การเลือกตั้งในวันนี้ใช่ไหมครับแล้วก็เดินหน้าลงพื้นที่นะครับไม่ควรจะต้องไปสนับสนุนกระบวนการนอกประชาธิปไตย
อืม จริง
อืม
เพราะว่ามันพิสูจน์ว่าพูดง่ายๆพื้นที่แดงขนาดนั้นยังกล้าเลือกประชาธิปัตย์ถ้าคุณเชื่อในทฤษฎี
ใช่
ครับ
ว่าการลงพื้นที่เนี่ย
ทำให้ช่วยครับ
ทำให้ชนะได้ดังนั้นการที่พรรคประชาธิปัตย์ใช้วิธีอื่นๆที่ไม่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งเนี่ย มันไม่จำเป็นไง
ถูกต้อง
คุณสู้ในระบบได้แหละว่างั้นเถอะ
ครับ แต่คำถามว่ามันจริงหรือเปล่าเพราะว่าถ้าเชื่อว่าการลงพื้นที่ชนะจริงเนี่ยทำไมผลโพลต่างๆออกมาพรรคประชาธิปัตย์ไม่เคยได้รับความนิยมขนาดนั้นนะ
อืม
มันต้องมีอะไรบางอย่างไง
ครับ
ใช่ไหมทีนี้มันยังจับกันไม่ได้ไง
แต่ส่วนหนึ่งผมคิดว่า turn out ของคนเสื้อแดงเองคนที่เชียร์พรรคเพื่อไทยด้วยอาจจะมีปัญหาตรงนี้ผมว่าอาจจะต้องหยิบยกมา นั่งถกกันคือผมเสียดายนะฮะเนื่องจากณปัจจุบันเขาไม่ให้ทำโพล1 อาทิตย์ก่อนที่จะมีการเลือกตั้งเนี่ยนะฮะมันทำให้ข้อมูลบางตัว
อืม
มันไม่ได้รับการ furnish หรือไม่ได้รับการออกมาคือในยุคที่ผมเคยทำสมัยก่อนสัก
อืม
8-9 ปีก่อนเนี่ยนะฮะ
ครับ
มันจะมีการพูดเลยว่าไอ้ turn out ของคนที่ไปลงคะแนนเสียงเนี่ยเป็นชายเป็นหญิงมีการศึกษาแบบไหน
อืม ครับ
มีทำงานอะไรอะไรทำนองนี้นะฮะ
อืม
ซึ่งตัวนี้มันจะเป็นตัวสำคัญที่จะทำให้เราเห็นภาพรวมแต่ณวันนี้มันไม่อนุญาตเนี่ย
และ ครับ ครับ
นะฮะมันก็ทำให้วิเคราะห์ลำบากพอสมควร
แต่ในอีกทางหนึ่งท่านให้อีกทฤษฎีหนึ่งเนี่ยก็ตอบได้เหมือนกันว่า
อืม
พรรคเพื่อไทยนั้นถ้าอยากจะได้ชัยชนะเนี่ย
อืม
หนึ่งผลงานแต่ว่าอันนี้มันตอบยากแต่สองนี่ก็คือว่าถ้าพรรคเพื่อไทยไม่
อืม
go hardcore เหมือนกัน
อืม
ถ้าพรรคเพื่อไทยไม่มีจุดยืนที่ชัดเจนในเรื่องหลักๆที่เสื้อแดงสู้เนี่ย
อืม อืม ก็จะมีปัญหา
ก็จะมีปัญหาแบบนี้
เป็นไปได้ผมคิดว่าเป็นไปได้
ใช่ไหมเพราะว่าคนก็จะต้องเห็นไงว่าคุณแซมไม่ใช่เป็นภาพลักษณ์ของคนเสื้อแดงถ้าเทียบกับคุณการุณ
อืม
อืม
ในพื้นที่ซึ่งพร้อมที่จะเป็นเสื้อแดงเนี่ย
อืม
ครับ
แล้วเพื่อไทยไม่มีอเจนดาของเสื้อแดง
อืม
อืม
ในการลงไปครับคุณเป็นเพียงนักการเมืองในระบอบเก่าแล้วลงไปโดยไม่ได้มีภาพของการต่อสู้เพื่อความยุติธรรมของเสื้อแดงที่ชัดเจนเหมือนตอนที่ขอคะแนนเสียงเข้ามาในตอนเลือกตั้งเนี่ยเฮ้ย
อืม
อืม
คุณเองก็มีปัญหา
มีปัญหา
ครับ
คุณอย่าไปโทษประชาธิปัตย์นะ
อาจ
อ่า
คือทั้งสองฝ่ายต้องเรียนรู้นะ
จะเป็น
ครับ
ก็อาจจะเป็นสัญญาณจากฐานเสียงเพื่อไทยถึงพรรคเพื่อไทยก็ได้นะครับเดี๋ยวพักกันสักครู่ครับ
ครับ
SMS เข้ามากันได้นะฮะว่า
ครับ
ทำไม คุณแทนคุณชนะคุณแซมแพ้ในรอบนี้นะครับเดี๋ยวมาดูว่าแต่ละสื่อเขามองการเลือกตั้งครั้งนี้อย่างไรนะฮะสักครู่ครับ
อืม
กลับมาสู่รายการ Wake Up Thailand นะครับมี SMS เข้ามาเยอะนะฮะ
ครับ
มีท่านหนึ่งไม่พอใจรายการเราด้วยนะฮะ
ครับอี้ได้สสเพราะ Wake Up Thailand ให้มาออกขอร้องเถอะอย่าทำเป็นพระเอกอีกเลย
อ๋อ
อันนี้เขาขอร้องเราหรือเขาขอร้องคุณอี้
ขอร้องเราฮะ
ขอร้องเราฮะ
นะ
อย่าไปช่วย ประชาธิปัตย์แต่ว่าไม่ได้ช่วยนะเพราะว่ารอบนี้เชิญคุณแซมมาด้วย
อืม
รายการเราเนี่ยแฟร์แล้ว
แล้วผม
นะครับเราต้องโตอย่างนี้แล้วเราต้องผลักดัน agenda ที่มันเป็นความจำเป็นของสังคม
อ่า
นะครับไปเชียร์รัฐบาลเรื่อยเปื่อยไม่ได้หรอก
ครับ
นะครับ
วันนั้นคุณแซมออกมาผมว่าดูพูดจาให้สัมภาษณ์ได้คล่องกว่าคุณอี้เยอะ
ใช่
ด้วยซ้ำไป
ถ้าวัดกันจริงๆเนี่ยนะฮะแต่ว่านี่ไงมันมีคำถามมากมายว่าคุณแซม พูดดีแต่ว่าถามว่าคุณแซมพูดแล้วมันมี agenda
อืม
ของฝ่ายที่สนับสนุนเพื่อไทยหรือเปล่า
มันอยู่ที่เขาเรียกว่า rally base นะ rally base
มาวัน หนึ่งเนี่ย นั่นมันอาจจะถ้าเกิดกรณีคุณแซมเป็นเรื่องใหญ่เนี่ยสุดท้ายมันกลายเป็นว่าเพื่อไทยต้องตอบคำถามว่า เพื่อไทยเนี่ยจะสนับสนุนสิ่งที่เสื้อแดงพูดหรือเปล่า
ฮะ
วันนี้ต้องกลับแล้วนะไม่ใช่ว่าเสื้อแดงสนับสนุนเพื่อไทยหรือเปล่า ใช่ไหมเพราะประเด็นของเสื้อแดงเนี่ยเขาผลักดันหลายเรื่องแล้วเพื่อไทยเป็นคนชะลอเรื่อง
หรือ อืม
อืมอืม
ถูกไหม
ครับอีกประเด็นหนึ่งซึ่งผมพยายามคิดดูนะฮะว่ามันมีความเป็นไปได้ไหมว่ามันเกิดการกลับกันของไอ้ความต้องการของคนในท้องที่คือเมื่อก่อนในต่างจังหวัดเนี่ยเราจะบอกกันว่าอ้าวส่งใครไปลงก็ลงเพราะว่ามันใช้ระบบอุปถัมภ์ในการเลือกถูกไหมฮะพรรคเปลี่ยนคนเดิมมันก็ยังเลือกกันมาได้แต่ผมคิดว่าในต่างจังหวัดมันเริ่มเปลี่ยนละก็คือมันดูตามนโยบายเป็นหลัก
ครับ อืม
นะครับเลือกตามนโยบายแต่ในกรุงเทพเนี่ย ในการเลือกตั้ง2-3 ครั้งที่ผ่านมาส่วนหนึ่งซึ่งเป็นปัญหาของพรรคเพื่อไทยในความรู้สึกของผมก็คือว่าการที่คุณไม่เกาะติดอยู่ในพื้นที่มายาวนานพอสมควรคือต้องยอมรับว่าในเขตดอนเมืองมันมีสกสขของพรรคประชาธิปัตย์ซึ่งเข้าไปได้นะครับแล้วเขาก็เข้าไปแล้วฮะแล้วเขาก็ทำงานกันอย่างต่อเนื่องอ่ะแล้วคุณอี้ก็เป็นคนที่ทำงานอย่างต่อเนื่องในรอบ2
เข้าไปแล้ว หนึ่งคน ครับ
ปีที่ผ่านมา
ครับ
ผมคิดว่าไอ้ระบบวิธีคิดที่ว่าเอาใครก็ได้ไปลงแล้วจะชนะเนี่ยอาจจะไม่ใช่คำตอบสำหรับกรุงเทพอีกต่อไปมันจะต้องการคนที่ทำงานจริงๆ
มันก็ไม่ควรจะเป็นคำตอบสำหรับไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ไหนนะ
ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ไหนเพราะฉะนั้นผมคิดว่าการ ส่งคนเข้าไปดูแลเกาะติดในพื้นที่ยาวนานนะครับเพราะว่าถ้าคุณแซมยังคงจริงใจอยากจะลงในพื้นที่เขตดอนเมืองอีกก็ต้องทำงานในเขตตรงเนี้ยนะครับต่อไปอีก
ครับ
นะฮะอย่างน้อยก็เป็นระยะเวลา2 ปีหลังถ้าจะมีการยุบสภาและเลือกตั้ง
ฮะแต่ละเล่มก็มองว่าคล้ายๆกันนะฮะเพื่อไทยเสียแชมป์ดอนเมืองอี้ชนะเฉือน 2,000 นะครับ
แต่ว่าผู้จัดการเขาลงนิ่มๆนะไม่ได้ถล่มซ้ำไม่ได้อะไรนะ
ไม่ได้เชียร์ไม่ได้อะไรครับ
ครับ
ถ้าเทียบกับไทยโพสต์เมื่อวานไทยโพสต์คงปิดสำนักงานฉลองกันนะ
ครับ เลี้ยงแล้ว
แต่ว่าก็เป็นงานใหญ่นะ37
ฮะ
ปีพจป.เนี่ยปักธงในดอนเมืองจนได้
นะครับ
นะครับแล้ว
เพื่อ เมื่อวานเป็นวันของไทยโพสต์ฮะ
นะฮะ
ให้ดูนี่นิดนึงนะฮะ อี้เฉือนแซมชนะดอนเมือง 2,000 แต้มนะครับอันนี้ของข่าวสด
ครับ
ส่วนคมชัดลึกนะฮะ คมชัดลึกโอ้โหภาพนี้ดูเป็นฮีโร่จริงๆเวลาคุณจะเล่นการเมืองเนี่ยมันต้องให้อย่างนี้
ครับ
พูดถึงว่าเวลาชนะแล้วดูภาพเนี่ยของคมชัดลึกก็ถ่ายมาคุณอี้ยกมือขึ้นนะอี้ชนะ
ครับ
ภาพสวยเหมือนของบางกอกโพสต์ฮะ
บางโพสนะฮะ
คือ
ภาพแบบว่าโอ้โห
น่าจะเป็นภาพเดียวกันคนละมุม
ถ้าคุณ ends drought drought คือแห้งมานาน แห้ง
เขาเรียกอะไรนะ
ไม่
ความเหี่ยวแห้งของพรรคประชาธิปัตย์
มัน
แห้งเหี่ยว
อะไรกันนะแห้งเหี่ยว
แห้งเหี่ยวแบบมานานแต่ว่าได้แล้วนะฮะเกือบ40 ปี
ครับ
เกือบ40 ปีนะฮะ
ครับ
แต่ทีนี้ก็ต้องยอมรับว่ามัน deliver แล้วล่ะการที่ถ้าเราเชื่อว่าคุณอี้เดินนะฮะและในขณะที่พรรคเพื่อไทยอาจจะไม่ได้จับเข้าไปใน
ครับ
agenda สำคัญของคนเลือกตั้งแต่
ครับ
ช็อตต่อไปก็ต้องดูว่าการทำหน้าที่ของสสนะครับซึ่งต้องตอบสนองทั้ง
โอ้โห
ในพื้นที่นะครับและในขณะเดียวกันก็เป็นนักการเมืองซึ่งต้องดูภาพรวมของประเทศด้วยก็ต้องมารอดูว่าคุณอี้จะทำได้ดีแค่ไหน
ครับ ครับ
นโยบายของประชาธิปัตย์จะส่งคุณอี้ให้กลายเป็นนักการเมือง ยุคใหม่น้ำดีอย่างที่เขาพยายามจะเชียร์กันหรือเปล่าเนี่ย
สิ่งที่หวาดเสียวอีกอย่างของเพื่อไทยนะครับวันนี้ขอจัดเพื่อไทยเยอะหน่อยนะครับ
ผมว่าต้องดู ครับ
คือภาพรวมของงานกทมของเพื่อไทยเนี่ยไม่เห็นเลย นะครับสกสขที่มีงานประชาสัมพันธ์อ่อนมากไม่รู้ว่าทำอะไรบ้างในสภากทมนะครับตัวสสโควต้าของกทมทั้งหมดเนี่ย